สู้ไปเพื่อ
แกบอกฉันสิ
ยอมรับความพ่ายแพ้ของแกอย่างมีเกียรติถ้าแกยอมรับมันได้
ทำไมพวกเราต้องมาเป็นศัตรูกันด้วยหรอแกลืมไปแล้วหรอว่าพวกเราพิชิตโลกกันยังไง สำหรับฉันแกเป็นเหมือนพี่ชายของฉันเสมอ
หยุดปรามและมาสู้กันสักที ทำไมแกหนีล่ะ
ฉันไม่อยากสู้กับแกนะเพื่อนเก่า ฉันต้องการให้แกมาอยู่ข้างๆฉัน
เขาร่วมกับแกหลังจากที่แกทำลายโลกของฉันงั้นเหรอ
แกรู้ว่ามันมีทางเลือก แต่ฉันรู้ว่ามันเป็นยังไง เข้าร่วมกับฉันตำนานของแกจะไม่มีทางกดขี่อีกต่อไป ฉันสัญญา
คำพูดของแกมีราคาเท่าไหร่ ไททันของพวกแกตัวหนึ่งอยู่ในการปกครองของพวกเขา มีคนรู้จักของแกอยู่ที่นั่นด้วย มีคำขอพิเศษแกจะทำสิ่งจำเป็นเมื่อถึงเวลาของมันหรือไม่
พวกเขาจะต้องหาฉันให้เจอก่อน
หากแกเจอรอแกรอฉันเล่นใช่ไหม
อาวุธลับกำลังเตรียมพร้อมรอจังหวะที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาแกควรอยู่ข้างเรา
ผู้บัญชาการเขาอยู่ไหน
เขาหนีไปแล้ว
แกฉันและผู้บัญชาการ แกทำให้ฉันผิดหวังไปแล้วสองครั้ง ฉันสงสัยในประสิทธิภาพของแก หรือความภักดี ล็อกเอาไว้ ความล้มเหลวครั้งต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้าย
ฉันจะไม่มีวันล้มเหลวอีกครั้ง
อีกไม่นานจะไม่มีที่ใดให้หนูตัวนี้ได้ซ่อนอีกต่อไป กลับไปที่มาเตอร์ชีพและซ่อมแซมตัวเองซะ
ทำลายให้เรียบราบคอบไม่มีที่ใดจะซ่อนได้อีกต่อไป